สวัสดีครับ แฟนบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound ในวันวันครับ NBA พรุ่งนี้แข่ง หก คู่นะครับ เลือก preview ตอนสายแล้วครับ สิบโมงครึ่ง เริ่มจากสเปอร์ที่ไปเยือนเลเกอร์ครับ ที่ผ่านมาสเปอร์ชนะ สิบแปด แพ้ สิบเก้า สู้แต้มต่อได้ สิบเก้า เสีย สิบแปด ส่วนเลเกอร์นั้นชนะ ยี่สิบ แพ้ สิบหก สู้แต้มต่อได้ สิบแปด เสีย สิบแปด สเปอร์นี่ช่วงหลังเริ่มอาการไม่ค่อยดีนะครับ แพ้มา หก ใน เก้า หน ล่าสุดก็ไปโดนมิลวอกกี้บัคส์ต้อนไป หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยห้า เมื่อวันพฤหัส เจ๊งแต้มที่บวก สี่จุดห้า นะครับ เพียงแต่ สิบเอ็ด นัดเนี่ยยังกินแต้มมาได้ แปด วิกเตอร์เวมบาเนียมานัดที่แล้วเนี่ยเล่นไม่ค่อยออกเลยนะครับ เจอยานิสเข้าไปได้แค่ สิบ แต้ม สิบ rebound เอง ส่วนเลเกอร์เนี่ย พวกเขาพักมาเป็นสัปดาห์แล้วนะครับ หลังจากที่โดนแมฟริกต้อน หนึ่งร้อยสิบแปด ต่อ เก้าสิบเจ็ด วันนั้นเนี่ยเป็นต่ออยู่ หกจุดห้า แต่ออกตัวห่วยแล้วครับ แต่ภาพรวมเนี่ยก็เพิ่งจะแพ้เพียงแค่ สี่ จาก สิบเอ็ด เกม แล้วก็ยังกินแต้มมา แปด จาก สิบเอ็ด เกมด้วย แอนโทนี เดวิสกับเลบรอน เจมส์เนี่ยพอได้พักเนี่ยร่างกายมันจะน่าจะดีขึ้นแหละ ขณะที่สเปอร์ ก็ฟอร์มก่อนหน้าที่มาโดนบัคก็ไปโดนบูเข้าไปด้วยนะครับ การที่พัก หก วันสำหรับเลเกอร์เนี่ยบาสมีประสบการณ์แบบนี้มันไม่น่าจะมีอาการเรื้อสนามอะแล้วก็มันจะส่งผลดีด้วยซ้ำไป เพราะว่าทีมนั้น ก็เห็นอยู่ว่าอย่างเลบรอนอายุ สี่สิบ แล้วนะครับ แล้วแอนโทนี เดวิสแกก็เจ็บออดๆแอดๆอยู่ตลอดเวลาแหละ แล้วตอนนี้ แอล เอ มันต้องการกำลังใจครับ เอากีฬาเนี่ยแหละช่วย เลเกอร์เนี่ยเคยปราบสเปอร์เมื่อเดือนพฤศจิกายนมา สอง เกมด้วย ราคาเกมเนี่ยมันแปลกตรงที่ว่าเลเกอร์ต่อน้อยไปหน่อยหนึ่ง แต่ก็ยังชอบพวกเขานะครับที่ลบ สามจุดห้า ส่วนอีกคู่หนึ่ง สิบโมงครึ่งเหมือนกัน ไมอามี่ฮีทไปเยือนคลิปเปอร์ สองทีมเนี่ยสถิติเท่ากัน ชนะ ยี่สิบ แพ้ สิบเจ็ด แต่ว่าไมอามี่ฮีทกินแต้มมาแค่ สิบเจ็ด หนนะครับ คลิปเปอร์นั้นกินแต้มมาได้ถึง ยี่สิบสอง หน ฮีทนี่ช่วงหลังดีขึ้น ชนะมา เจ็ด ใน สิบเอ็ด นัด ล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ ทุบเทลเบลเซอร์ หนึ่งร้อยสิบเก้าต่อ เก้าสิบแปด กินแต้มที่ลบ สี่จุดห้า แต่ หก นัดหลังเนี่ยกินแต้มได้แค่ สอง แล้วก็เสียไป สี่ นะครับไทเลอร์ฮีโร่บามาเดบาโยนั้นกลายมาเป็นตัวหลักละ และมีนิโคลาโยวิชในการช่วยทำแต้มไป ส่วน แอล เอ นะครับ นัดที่แล้วเลื่อนแข่ง ก่อนหน้านั้นก็ไปแพ้เดนเวอร์เมื่อวันพฤหัสนะครับ ขาดกระจุย หนึ่งร้อยยี่สิบหก ต่อ หนึ่งร้อยสาม คือราคาเนี่ยมันอยู่ที่ลบ สามจุดห้า ที่พวกเขาต่อ เพราะว่าคาวายจู่ๆก็ไม่แข่งนะครับ เดินทางกลับมาดูแลครอบครัวจากปัญหาไฟป่า ตอนเนี้ยเขาจะลงแข่งแล้ว แล้วก็นอร์แมนพาวในที่แล้วก็ทำไป สามสิบ แต้มด้วย เกมบุกของคลิปเปอร์น่าจะดีขึ้น แต่ช่วงหลังเนี่ย เกมป้องกันดูแกว่งลงแล้วครับ ไม่เหนียวเหมือนเดิม มันก็น่าจะทำให้ฮีทนั้นเกาะเกมได้นะ แล้วฮีทเองเนี่ย ฟอร์มที่ผ่านมาเวลาเป็นบาสรองนะครับ สี่ นัด หลังสุดเนี่ยชนะไปได้ถึง สาม เลย ผมว่าฮีทมีอยู่ตั้ง หกแต้มในมือเนี่ยเกมมันน่าจะสูสีชอบไมอามี่ฮีทนะครับ แล้วคู่พิสตันกับนิวยอร์กนิกส์แข่งตอนเจ็ดโมงครึ่งที่ผ่านมาพิสตันชนะไป ยี่สิบ เกม กินแต้มไป ยี่สิบ เกมเหมือนกัน ส่วนนิวยอร์กนิกส์ชนะมา ยี่สิบหก เกม กินแต้มมา ยี่สิบ นะครับ โดยพิสตันเนี่ยชนะมา เก้าใน สิบเอ็ด นัด เมื่อวันอาทิตย์ก็เพิ่งจะทุบแรปเตอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยสิบสี่ กินแต้มลบห้า แปดเกมหลังเนี่ยพวกเขาสู้แต้มต่อแปลกๆก็คือ กินเจ๊งกินเจ๊งสลับมาอย่างนี้ตลอดนะครับ ทิมฮาร์ดเวย์นัดที่แล้วในผีเข้า สาม แต้มลงไปถึง เจ็ด ลูกด้วยกัน เคทคันนิงแฮมทำ triple double ส่วนนิกส์นี่ จากที่แกว่งๆมานะครับ ก็เพิ่งมาถล่มบัคเมื่อเช้าเนี้ยหนึ่งร้อยสี่สิบต่อหนึ่งร้อยหก ก็เป็นการชนะและกินแต้มผลที่ สอง ในรอบ หก นัดแค่นั้นนะครับ เจเรนบรันสันมีอาการปวดไหล่ ในช่วง quarter ที่ สาม แต่ก็เล่นจนจบทำไป สี่สิบสี่ คะแนน แล้วก็คาร์ลแอนโทนีทาวน์อีก สามสิบ นะครับดีทรอยต์เนี่ยตามเชิงแล้วไม่ค่อยจบไม่ค่อยชอบเจอนิวยอร์กเลย สิบเจ็ด นัด เจ๊งไป สิบสอง เลยนะครับ ได้มาแค่ สี่ เจ๊าหนหนึ่ง คู่นี้เจอกันมาแล้ว สอง เกมนะครับ ทางพิสตันชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง โดยการที่บุกมาชนะนิวยอร์กเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนอ่ะเมื่อช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย มันก็เลยหยุดความพ่ายแพ้ สิบหก เกมรวดลงได้ นิกมีสถิติเวลาเล่น สอง วันติดเนี่ยชนะ สอง แพ้ สอง นะครับ คือบรันสันเนี่ยถ้าเกมนี้ลงนะครับ ดูจากราคาแล้วมีโอกาสลงอ่ะ มันเขาน่าจะเป็นตัวแสบพิสตันเลย เพราะว่าเจอกับพิสตันในซีซั่นเนี้ยเฉลี่ย สามสิบสามจุดห้า และพิสตันไม่มีเจเดนเอวีที่เจ็บไปจนถึงมีนาคมด้วย และพิสตันเองป้องกัน สาม แต้มอยู่อันดับรองบ๊วย ผมก็คิดว่า นิกลบเจ็ดน่าจะได้อยู่ สรุปแล้วนะครับ จะชอบเลเกอร์ ชอบฮีทชอบนิก ที่เหลือเนี่ย เอ็นไปทางวิซาร์บวก สิบสามจุดห้า เอ็นไปทางวอชิงตันเอ็นไปทางวอริเออร์แล้วก็ไปทางกริซลี่นะครับ เอามาฝากให้กับแฟนบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound นวันวันครับ